โอ้ยโอ้ยหนุนนะแกเลยแกเลยแกเลยมาดูทั้งหมดสามกล่องนะฮะกล่องมูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ สวัสดีครับพบกับพี่แสตมป์นะครับในช่อง stampbrand kitz นะครับผมวันนี้นะฮะพี่จะมาทำการรีวิวนะครับกล่องสุ่มนะครับจากร้านดังเลยนะครับผมซึ่งมีน้องหลายคนเนี่ยเรียกร้องกันมามากพี่แสตมป์ลองสั่งกล่องสุ่มสกุชชี่จากร้านนี้มาดูร้านนี้มาดูนะครับก็แปลว่าถ้าน้องอยากให้พี่สั่งกล่องสุ่มนะครับจากร้านไหนให้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับรอบนี้นะครับพี่สั่งกล่องสุ่มจากร้าน LeoToys มานะครับนี่นะครับ LeoToys นะครับเป็นกล่องสุ่มสกุชชี่จากร้านสกุชชี่ชื่อดังของเรานี่เองนะฮะเฮ้ยตอนแรกพี่สั่งมาพี่คิดว่าเฮ้ยราคามันเก้าร้อยเก้าสิบบาทอะแต่พอพี่ไปดูใน ไอ จี เขาใช่ไหมก่อนที่เขาจะขายกล่องสุ่มนะครับเขาจะมีการถ่ายรูปของในกล่องคือทุกชิ้นอะมีแต่ของมหาเทพมหาแบบอะไรที่แบบว่า แล้วก็นะครับมีหลายคนสงสัยนะครับว่าหลังๆมาเนี่ยพี่เริ่มเปิดร้านสกุชชี่ของพี่ใช่ไหมพี่ก็ยังสะสมสกุชชี่อยู่นะไม่ได้เลิกสะสมเลยพยายามหาอะไรให้มันแบบตื่นเต้นในชีวิตเกี่ยวกับสกุชชี่นะครับเพราะว่าพี่ก็ชอบสกุชชี่หรือมันเดี๋ยวนี้สกุชชี่อ่ะมันออกใหม่แบบโคตรเยอะแบบเดือนนึงออกมาแบบเป็นสิบตัวซึ่งแบบเฮ้ยถามกระเป๋าตังค์เราบ้างดิซึ่งก็คงเป็นเหมือนกันใช่ป่ะว่าแบบสกุชชี่ออกมากันแบบติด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 กันเลยอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราแบบเฮ้ยช็อตว่ะแต่วันนี้นะครับพี่ก็เพื่อนน้องๆพี่ทำได้นะครับพี่ก็เลยสั่งกล่องจากพี่นุ้ยร้าน LeoToys นะครับพี่สำเพ็งนะฮะมาดูทั้งหมดสามกล่องนะฮะกล่องมูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับกล่องแล้วก็กล่องที่สามอยู่ตรงนี้นะโอเคถ้าพร้อมแล้วเรามาแกะกล่องสุ่มจากร้านพี่นุ้ย LeoToys กันเลยครับกล่องแรก เราจะมาทำการแกะกล่องสุ่มจากด้านด้านก้นกล่องดีกว่านะครับเพราะพี่เสียดายกล่องมากเลยมันจ่วยกล่องแรกเราจะได้อะไรมาจากร้าน LeoToys นะครับมูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะ พร้อมเปิดนะครับซ้ำ หุย เฮ้ยเก้าร้อยเก้าสิบบาทคุณพระคุณพระเก้าร้อยเก้าสิบบาทชิ้นแรกที่ได้มากล่องแรกนะครับเป็นนี่เลย ยู เอฟ โอ นะครับของแพทแพทซูซึ่งรอบก่อนพี่จำได้ว่าพี่อ่ะเอาไปโยนลงตึกแล้วมันก็ไปหล่นอยู่ห้องเขาแล้วมันก็หายไปนะฮะรอบนี้พี่เฮ้ยเก้าร้อยเก้าสิบบาทคือประเด็นมันมีหลายชิ้นมากๆนะไม่ใช่ชิ้นเดียวนะซึ่งปกติราคามันเก้าร้อยเก้าสิบเฮ้ยชิ้นแรกได้มาราคาเก้าร้อยเก้าสิบคุณพระ นี่สโลมาก อือหือโอ้ my goodness กราบฮะโอเคต่อไปมาชิ้นต่อไปในกล่องสุ่มเก้าร้อยเก้าสิบบาทเป็นชิ้นที่สองกล่องแรกนะฮะเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเป็นหมีโคล่านะฮะนี่กลิ่นตะมุตะมิดี โอ้สโลด้วย โอ้โหดูดิคือแบบคุ้มอะ ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรนอกจากคำว่าคุ้มนะครับซึ่งชิ้นที่สามที่ได้มานะครับในเก้าร้อยเก้าสิบบาทก็เป็นไอติมโคนคิบุนะครับสีกาแล็กซี่ ซึ่งสีเนี้ยพี่ชอบมากแล้วพี่อยากซื้อมันลงขายที่ร้านเยอะมากๆเลยนะครับ คุณพระก็จะเก็บพี่ไม่ขายหรอกชิ้นต่อไปเป็นชิ้นที่สี่นะครับโอ้ยถ้วยคัพเค้กเลยเลยคุณพระดูสิ โอ้ยคือมัน ไม่อยากจะพูดมันคุ้มอะไรขนาดนี้ที่ไม่ได้เวอร์นะคือจะบอกว่ามันแม่แม่เจ้าโคตรคุ้มแม่งโคตรคุ้ม น่าจะเป็นสกุชชี่จากญี่ปุ่นนะครับอันนี้ได้ข่าวนะเป็น จิ๋วๆน่ารักเด้งๆนะครับจบไปแล้วครับกับกล่องแรกนะฮะโบเบนะครับจากร้าน LeoToys นะครับกล่องสุ่มเก้าร้อยเก้าสิบบาทเฮ้ยแกะกล่องแรกมานี่แบบว่าขนลุกแบบต่อไปไปแกะกล่องที่สองกันเลยนั่นนี่เลยครับกล่องที่สองนะครับจากร้าน LeoToys มาดูกันดีกว่าว่าข้างในเขาจะเป็นอะไรขอเวลาแกะแป๊บนึง กรรไกรก็ไม่มีเนาะทุกคลิปพี่แกะกล่องพี่จะไม่เป็นกรรไกรเลยนะ นี่นะกล่องสุ่มเก้าร้อยเก้าสิบบาทจากร้าน LeoToys กล้องพี่อาจจะกลับด้านเพราะว่าพี่หน้าตาดีเฮ้ยไม่ใช่พูดเลยแกะเลยแกะเลยแกะเลย จะแกะแล้วนะครับจะแกะแล้วนะครับเลยแกะเลยแกะเลยแกะเลยพอดีว่าพี่กำลังติดคลิปน้องน้องเชฟเรียวแดนประแดกนะฮะไปเลยไปเลยอย่างเงี้ยพร้อมนะครับกล่องที่สองจากร้าน LeoToys เก้าร้อยเก้าสิบบาทข้างในจะมีโอ้ โห เฮ้ยอ้าวโอเคเริ่มจากชิ้นแรกนะครับเค้กนะครับสีรุ้งนะฮะเป็นเค้กก๊อปของอีริกนะถ้าจำไม่ผิดเฮ้ยชิ้นแรกมาก็โอเคน่ารัก slow ฝุดๆดูดิหมาเรื่อยๆนะครับโอ้โห คือสองชิ้นรวมกันก็แบบเกือบจะห้าร้อยแล้วอะนี่คือไม่ดีใจมากคือแบบโคตรลุ้นอะเป็นอะไรที่ลุ้นมากนะครับเวลาซื้อซองสุ่มแต่ร้านแก่นะแพ็กเกจกล่องเขาอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวจะมาบีบให้ดูเค้กอาริดี้นะครับจะได้จะได้จะได้นะเค้กของอาริดี้นะครับ slow มากมากมากซึ่งแบบว่าเฮ้ย คุ้มอ่ะแล้วแบบเดี๋ยวมีอีกสองชิ้นนะครับเป็นชิ้นแจ็คพอตมากซึ่งแบบว่าแม่งโคตรคุ้มอ่ะเป็นโดนัทหัวใจนะครับ Creamy Candy นะฮะ นะครับนี่โดนัทหัวใจของ Creamy Candy นะครับที่ได้ในกล่องสุ่มเก้าร้อยเก้าสิบบาท โหคือกล่องนี้พี่ได้มาสามชิ้นสี่ชิ้นแล้วนะครับนี่เลยวัฟเฟิลนะครับของชินฟิลนะครับผม นี่นะฮะ คิวตี้วัฟเฟิลนะครับ แกะเลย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 กลิ่นแบบกลิ่นตะมุตะมิอ่ะมันพูดไม่ถูกว่ามันหอมยังไงอ่ะนี่นะพี่ได้เป็นสีนี้มานะในกล่องสุ่ม เฮ้ย slow อยู่ โอเคต่อไปมากล่องสุดท้ายนะครับกับกล่องของร้าน LeoToys กล่องสุ่มเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ นี่เลยของ LeoToys กล่องสุดท้ายนะฮะกล่องนี้ก็เป็นกล่องที่พี่ซื้อมาเป็นกล่องสุดท้ายของวันนี้มาลุ้นกันดีกว่า ขอเวลาแกะแป๊บนึงนะจ๊ะแกะกันดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรนะฮะเปิดพร้อมกันนะพี่จะไม่จะให้น้องๆดูก่อนนะเดี๋ยวพี่ดูทีหลัง อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนหน้าเจ็บหน้าเจ็บหัว มีความอินดี้ในการแกะ มาช่วยพี่แกะหน่อยเร็ว เอ๊ะ โอเคฮะแล้วในกล่องสุ่มในนี้นะครับกล่องสุดท้ายนะฮะได้แก่ โอ้ เห็นเปล่าข้างในมีอะไร มันตะลึมตุมโบมากเลยครับผมแล้วก็นะครับที่ได้มานะครับในนี้อันนี้คือแค่เซตแรกเบาๆนะครับได้กระดูก Toy Box Shop นะครับทั้งหมดสามสีเลยนะฮะนี่ เป็นสีชมพูอุ้ยไม่ใช่สีฟ้านะครับ อาจจะสว่างไปหน่อยเนาะพี่ปรับแสงจ้าเกินแล้วก็มีสีขาวคุณพระ แค่สามอันก็คุ้มแล้วนี่อุ้ยน่ารักอะกระดูกเป็นของ Toy Box Shop นะครับรุ่นนี้ขายดีมาก พี่ก็เก็บมาสามสีก็จะเก็บอีกชอบ โอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ยมันคือ spinner ที่เขาฮิตๆกันอะเฮ้ยขอลองเล่นหน่อยมาเล่นไงวะ อ๋อต้องดึงสลักก่อน โอ้มันมีไฟด้วยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย โอ้แม่เฮ้ย spinner มันเล่นยังไงอะมีวิธีเล่นไหมฮะ เฮ้ยลองเล่นอ๋อมันต้องหมุนแล้วก็จับอย่างนี้ปะ เดี๋ยวลองเล่นดิหนึ่งสองสาม อ้าวหนึ่งสองสาม เอามันติดมือไม่เห็นหมุนได้เลยหนึ่งสองสาม เล่นไงฮะแล้วน้องใครได้ spinner เป็นบอกพี่หน่อยหรือว่าพี่มือใหญ่ไปอะมือพี่ตลอดเลย เฮ้ย สวย spinner แบบมีไฟนะฮะเฮ้ยเก๋อะ เฮ้ยมากอันนี้เป็นแบบมีไฟอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะเพราะว่ามันแสงสว่างนะ สนุกสนุกเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมาเล่นนะฮะเดี๋ยวมารีวิวสกุชชี่กันก่อนนะฮะโอ้โหโอ้โหตายแล้วตายแล้วมาเป็นเซตเลยจ้าตายแล้วมาเป็นเซตเลยจ้า นี่เป็นอ๋อเคยเห็นในไอจีอยู่อันนี้เป็นม้าน้ำโจอี้นะครับนี่เขาจะมีทั้งหมดอุ้ยได้มาสีสีคุณพระและสีที่พี่มาให้ดูสีแรก น่ารักอ่ะมันมีความคิคุมินิเบลเบลดูดิดูหน้าเขาเป็นม้าน้ำยูนิคอร์นหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด น่ารักอ่ะแต่พี่ชอบสีมากเลยนะครับเพราะว่าสีเขาจะออกแบบมุกๆนะอ๋อสีมันมีมันมีทั้งหมดสองสีนะครับพี่พูดผิดมันไม่ใช่มีสีสีนะครับมันมีทั้งหมดสองสีนะนี่ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งคือเป็นสีขาวนะครับแล้วเขาก็จะมีตรงนี้เป็นสีเหมือนไล่สีรุ้งสวยอ่ะ ตะมุตะมิ ราคาก็ไม่น่าจะสูงนะครับแบรนด์นี้พี่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เหมือนกันนะเพราะว่า พี่ก็เพิ่งเห็นครั้งแรก อืมกลิ่นหอมพีชอ่ะมันพีชหรือสตรอเบอรี่แต่รู้แค่ว่ามันหอมก็พอละ พี่ไม่แน่ใจว่าเป็นของแบรนด์อะไรนะเนี่ยมีชื่อติดไหมเนี่ยอืมกลิ่นหอมมากน่ารักดูวานตัวนี้น่ารักมากเลยอะเฮ้ยเขามีโบตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีเป็นโบนี่เอ้ยไม่ใช่โบน่าจะเป็นน้ำมากกว่าแต่ตัวเขาใหญ่มากเดี๋ยวลองบีบดู โหน่ารักมากเลยอะ คุณพระโคตร slow น่ารักดูนี่เป็น baby วาฬเมลี่นะไม่ใช่เมลี่มันเป็นเหมือน baby whale นะครับเป็นลูกปลาวาฬน่ารักมันเรียกว่าอะไรพี่เคยเห็นอยู่เหมือนกันในเน็ตนะเป็นสกุชชี่หนอนอยู่ในสตรอเบอรี่เรียกนี้แล้วกัน ตัวนี้จะไม่ค่อย slow เท่าไหร่แต่มันจะเน้นแบบว่าคนที่ชอบเก็บสะสมนะครับเนาะตัวนี้เป็นชับบี้นะครับเป็นสาวน้อยในชุดกิโมโน อยากได้อีกแล้วก็ได้มาในซองสุ่มนี่แหละคือความคุ้มค่าที่ฉันรอคอยกับซองสุ่ม LeoToys โหพี่บีบแรงจนมันแบนเลยปะเนี่ย โห slow มาก พี่ชอบตรงชุดกิโมโนเขาอะมันมีความแบบตะมุตะมิมีความแบบกะริกะระอย่างเงี้ยเซตของซูมิโกะนะฮะนี่ ซูมิโกะซูมิโกะซูมิโกะซึ่งอันนี้อ๋ออันนี้ลืมอีกอันหนึ่งนี่เป็นส้มนะครับเจ้าส้ม หนอนอยู่ในส้มซูมิโกะได้ในกล่องนี้มาถึงสามอันอ่ะคุณพระ จึ๊บ ก็น่ารักน่ารักอ่ะผมว่าพวกนี้เขาจะทำไม่ค่อย slow เท่าไหร่เขาจะเน้นไว้แบบเก็บสะสมมากกว่า ก็เลยความ slow อาจจะไม่ได้เท่าไหร่นะฮะก็จะเป็นแบรนด์แท้เลยของซูมิโกะ แต่คนที่ชอบสะสมก็ไปหากันได้นะแต่พี่ได้ซองสุ่มแล้วพี่ไม่ต้องซื้อแล้วคุ้มสุดๆคุณพระพี่ยังไม่ได้เก็บคาเฟ่ดีเอ็นแบบพวกนี้เลยอ่ะชิ้นแรกที่ได้เป็นคุกกี้สีนี้เลยนี่คุกกี้เนย อย่างนี้พี่คิดว่ามันรูปแบบมันน่ารักมากๆนะครับแต่พี่แค่รู้สึกว่ามันแบนไปหน่อยเท่านั้นเองพี่เลยไม่ค่อยชอบแต่ก็ได้ในซองสุ่มมาเอาหมดจ้ะนะจ๊ะ น้องอ่ะแต่พี่ว่าเนี่ยมันแบนเกินไปนิดนึงแต่แพ็กเกจเขาน่ารักมากให้อภัยได้เก็บได้สุดยอดนะฮะเป็นขนมปังอะไรสักอย่างอ่ะขนมปังถั่วดำปะแต่คือ texture เขาโคตรเหมือนขนมปัง เนี่ยแถม slow ด้วย เหมือนเป็นขนมอะไรสักอย่างนี่แหละนะ สีเข้ากับพี่มากนะครับสีชมพูบ้องแบ๊วอันนี้น่ารักเนาะมีความตะมุตะมิ เมลอนบันนะครับของคาเฟ่ดีเอ็นได้เป็นสีนี้มานะ โคตร slow แม่เจ้า สุดท้ายนะครับของกล่องสุ่มวันนี้ที่ได้มานะครับก็คือคาเฟ่ดีเอ็นนะครับเป็นขนมปังอย่างนี้เลยแผ่นใหญ่ๆอันนี้ใส่ไข่อันนี้ใส่นมโรตีแผ่นไม่ใช่นะครับ นี่พี่ได้มาเป็นราดแยมสตรอเบอรี่นะครับ คือ texture เขาทำราดแยมเหมือนมากๆเลยอะนึกว่าของจริงนะเนี่ยโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับพี่แตมก็แกะกล่องสุ่มที่ซื้อมาจากร้าน LeoToys เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดสามกล่องนะฮะถ้าใครสนใจอยากไปลองสั่งซื้ออยากแบบลุ้นๆเหมือนพี่นะครับก็ไปสั่งได้ที่ ไอ จี Leo Toy Store นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะพี่แตมขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบาย